ดีๆพาชมแอวเหนือดีกว่าเจ้า เจียงใหม่ ไปดูเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ที่นี่นะคะ ล่าสุดเขาต่อยอดสิ่งที่เขาปลูก ด้วยการรังสรรค์ออกมาเป็นเครื่องดื่มโกโก้เตาถ่าน การันตีรสเข้มเต็มคุณภาพ พร้อมประวัติที่ไม่ธรรมดาจะเป็นอย่างไรไปดูกัน นี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่คือเมนูมันดาล่าโกโก้หรือโกโก้เตาถ่านรสชาติเข้มข้น ส่งตรงจากในสวนในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ มีกรรมวิธีการทำแบบโบราณ ก็คือการใช้ความร้อนจากภายนอก จากหม้อต้มขนาดใหญ่ที่ตั้งบนเตาถ่าน จนผงโกโก้หรือ dark โกโก้ละลาย สังเกตได้จากไหนสังเกตได้จากไอร้อนที่กำลังพวยพุ่งขึ้นมาระหว่างคนโกโก้ให้เข้ากันจนได้ที่ พร้อมชงสดใหม่แก้วต่อแก้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วยขั้นตอนนี้เลยฝานแท่งโกโก้เมื่อสักครู่เห็นไหมคะ ฝานให้เป็นชิ้นฝอยเล็กๆโรยหน้าเครื่องดื่มโกโก้แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้า คุณเอกภพการบุญหรือว่าลุงเอกเป็นเกษตรกรเจ้าของสวนโกโก้วัย 55 ปีเล่าให้ฟังนะคะว่า วิธีชงโกโก้แบบนี้เนี่ย
ผมมาขายที่นี่เหรอ ที่นี่เท่าไหร่อะประมาณน่าจะ 5-6 เดือนนะครับ
นับเป็นภูมิปัญญา ที่เชื่อมโยงกับความเชื่อในสมัยโบราณของชนเผ่ามายาคุณผู้ชม
ขายดีไหมดีครับผม
คือตรงนี้เนี่ยเป็นชนเผ่าพื้นเมืองเก่าแก่ในอเมริกากลาง
กระแสตอบรับ
ที่เขาเชื่อว่าโกโก้เนี่ย
อ๋อกระแสตอบรับดีครับ
ได้รับพลังงานโอบอุ้มจากธาตุทั้งสี่
ดีครับดีเพราะว่า มีทั้งต่างชาติมีทั้งคนไทยครับนักท่องเที่ยว
ได้แก่ดินน้ำ ลมไฟ แล้วก็ยังเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ช่วยปรับสมดุลในร่างกายและยังช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี
กรรมวิธีผลิต ของบ้านเราคือแบบธรรมชาติครับ คือแบบทำ handmade อะไรครับ ก็คือมันก็หมัก
ส่วนสูตรการชงโกโก้ก็มีทั้งแบบผสมน้ำแร่ธรรมชาติของในอำเภอเชียงดาวด้วยนะ
ก็คือผงสด ครับ หวานน้อยหวานปกติครับ
บางคนขอบอกว่าใส่นมวัวเข้าไป น้ำกะทิก็ได้ ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย โดยโกโก้ที่นี่มีทั้งแบบผงแล้วก็เป็นแบบ dark ก็จะออกขมๆเข้มข้นหน่อย ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าคุณเอกภพนะเขาแปรรูปเองทุกขั้นตอนนะคะ โกโก้เขาเนี่ยเพราะเขาปลูกเองก็เลยแปรรูปเองนะชงเองแบบนี้ปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมถ้าเราไปดูข้อมูลนะคะในพื้นที่อำเภอเชียงดาวเนี่ยพบว่า มีเกษตรกรปลูกโกโก้ประมาณ 40-50 ไร่ พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปแบบง่ายๆ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็เตรียมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่ปลูกโกโก้ของอำเภอเชียงดาวให้มีประสิทธิภาพต่อไปด้วยนะคะ นี่คุณผู้ชมต้นโกโก้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเขาปลูกกันเยอะมากในพื้นที่ภาคเหนือนะคะเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจลิ้มลองนะ เครื่องดื่มโกโก้แท้เป็นโกโก้เตาถ่านเนี่ยแวะมาได้เลยนะคะที่ตลาดนัดธรรมชาติบ้านไผ่ล้อม ตลาดนี้อยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ข้างๆอบต.
หวานน้อยหวานปกติครับ
ช้างเผือกอำเภอเมืองเจียงใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมเขาเปิดทุกเช้าวันหยุดค่ะก็คือเปิดทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่ 7 โมงเช้ายาวไปจนถึง 11 โมงค่ะ เน้นย้ำตรงนี้ขายเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะคะ 5 ชั่วโมงก็เก็บของแล้วนะคะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ใครอยากไปสัมผัสมนต์เสน่ห์กรรมวิธีการทำโกโก้แบบโบราณ หาชมได้ยากแบบนี้ แล้วก็ไปชิมโกโก้แท้ 100% แบบเตาถ่านไปกันได้เลยนะคะ ที่ตลาดนัดธรรมชาติบ้านไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เน้นย้ำพิกัดกันอีกสักครั้งค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ